ดีค่ะ มาเดินพระโขนงจะมาซื้อผ้าสีขาวไปเปลี่ยนโต๊ะพระ
ไปนู่นเลยไม่ต้องลง
มาเจอเต่าตัวใหญ่มากเลย
ไม่ต้องไปยุ่งกับ
จะไปแทะขาเขาเหรอ
มาเร็วเร็วเร็ว
โอ้ขาเขาเป็นเกล็ดๆเลยเนาะ
นี่ลงตรงนี้ไปลงตรงนี้ทำไมรถเยอะ
ตัวใหญ่มาก
มาเร็ว
คนที่ตลาดเขาเลี้ยงไว้
มึงไม่กลัวรถจะเหยียบเหรอไอ้โม่ฮะ
กลัวจะไปถนน
ฮะ
ถ้าคอยกัน
พอแล้วพอแล้วพอแล้วกลับบ้าน
คอยเดินกันก็เดี๋ยวจะมางับขาเราซะอีก
เร็วเร็วกลับบ้านเร็วกลับบ้าน กลับบ้าน
บ้านอยู่ไหนอะกลับถูกไหมอะ
ไม่ต้องเลี้ยวแล้ว
กลับไม่ถูกเราก็ไม่รู้เรื่อง
ไปแล้วไม่ไปแล้วโม่ไม่ไปแล้วเร็วๆขึ้นมาลงมาแล้ว